너는 내 취향 저격 내 취향 저격. 말하지 않아도 느낌이 와. 머리부터 발끝까지 다 내 취향 저격. 넌 나를 보면 가지고 싶어서 안달이 나. 자기 전까지도 생각이 나.
긴 다리 아래 스니커 좋아. 금방이라도 안기고픈 회색 후디가 좋아. 난 좋아. 굳이 뭐 뿌린다고 내려 입지 않는 바지 딱 걷기 좋은 오늘 저녁 날 저격. 말투 하나부터 날 저격. 못 적어 하는 모습까지 난 어쩜.
ติน้องเปรมก็มีน้องของตัวเองด้วยใช่ไหมคะไหนแนะนำตัวน้องสักนิดหนึ่งได้ไหมเอ่ย
ใช่แล้วครับ โอเคครับผมวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวลูกชายนะครับผมขออนุญาตนะฮะแต่ลูกชายจะงอแงนิดนึงนะครับวันนี้ พิก
แฟนคลับเยอะมากเลย โอ้ยเอ็นดู
พิกสวัสดีพี่ๆทุกคนหน่อยพิก กลัวกลัวนี่น้องลูกชายครับ ลูกชายคนโตชื่อพิกโกโลครับผมพิก
On stage ครั้งแรกออกงานครั้งแรกน่าจะตื่นเต้นอยู่
ครั้งแรกเลยครับผม ครั้งแรกที่เจอคนเยอะขนาดนี้ครับผมใช่ครับเป็นครั้งแรก
ได้เลย ก็อันนี้น้องพิโคโลนะคะเป็น
ครับ